ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับวันนี้เราก็มาในของกระเป๋า Coinbase นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆหลายท่านเนาะ เขาสงสัยนะครับว่าทำไมเพิ่มวิธีในการชำระเงินไม่ได้นะครับ มันก็มีเมนูให้เพิ่มแล้วทำไมมันเพิ่มไม่ได้เนาะวันนี้ก็จะมาชี้แจงในของการชำระเงินนะฮะที่เขาให้เราเพิ่มนะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะครับซึ่งในตัวแอปพลิเคชัน Coinbase มันไม่มีนะครับมันจะมีในเฉพาะในของเว็บไซต์ Coinbase เท่านั้น ถ้าเป็นในของตัวแอปก็คือมันไม่มีนะฮะตรงการเพิ่มวิธีในการชำระเงินนะฮะมันไม่มีก็มันแค่มีแค่ประมาณแค่นี้นะครับคือรับ ซื้อดิจิตอลหรือว่าซื้อเหรียญคริปโตเนาะรับโอนนะฮะส่งเข้าส่งออกแค่นี้เองนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ ส่งออก ส่งออกแล้วก็รับเข้าก็มีแค่นี้นะครับ ก็มีประมาณนี้โอนออกโอนเข้านะครับในของกระเป๋า Coinbase นะฮะ ซึ่งมันไม่มีเมนูในการเพิ่มวิธีในการชำระเงินผ่านธนาคารอะไรประมาณนี้มันไม่มีนะแต่ถ้าเป็นในของตัวเว็บไซต์มันจะมีนะครับ ซึ่ง มันมีแล้วทำไมหลายคนเขาเพิ่มไม่ได้ล่ะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปในของตัวเว็บไซต์กันเลยนะครับ ซึ่งในของตัวเว็บไซต์นะครับก็ตอนนี้เรามาละ ซึ่งในของตัวเว็บไซต์ถ้าเราทำการล็อกอินมานะฮะหน้าตาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังเป็นในของกระเป๋า Coinbase อยู่นะครับ มันก็ยังมีเหรียญต่างๆอยู่นะฮะ เหรียญหรือว่าเงินของเราก็ยังอยู่เนาะซึ่งมันเป็นบัญชีของเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีในของเมนูเพิ่มวิธีในการชำระเงินเนาะก็คือเมนูนี้ซึ่งหลายๆท่านนะฮะเขาเข้าใจว่าถ้ามันมีตรงนี้ก็แสดงว่าเราก็ต้องเพิ่มได้ใช่ไหมครับนะเราก็เลยกดเข้าไปนะก็คือหลายคนเขาเจอประมาณนี้ก็คือไม่สามารถนะครับเพิ่มวิธีในการชำระเงินในขณะที่บัญชีของคุณถูกจำกัดการใช้งาน อันนี้นะครับเขาบอกว่าถูกจำกัดการใช้งานซึ่งตรงนี้ก็คือ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คือเขาบอกว่า ในประเทศไทยฮะเขายังไม่รองรับการชำระเงินผ่านธนาคารหรือว่าเพิ่มวิธีในการชำระเงินนะครับซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับแล้วก็ไปอ่านข้อมูลจากในของตัวเว็บไซต์หรือว่า กระเป๋า Coinbase มาเนาะเขาก็มีข้อมูลทิ้งไว้อยู่นะครับว่าเขายังไม่รองรับให้ต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยนะครับ ใช้บริการในของเมนูอันนี้นะครับเขายังไม่รองรับให้นะฮะก็เลยหลายๆคนก็เลยคิดว่าทำไมมันเพิ่มไม่ได้นะครับอันนี้เป็นปัญหาของ ทุกคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่คนเดียวอันนี้คือเป็นทุกคนในของคนไทยนะครับ ก็เราประมาณนี้นะก็คือมันจะมีในของนี่ครับเพิ่มวิธีในการชำระเงินเนาะก็คืออามิกินะครับแล้วก็ซื้อเหรียญดิจิทัลนะครับของคุณขั้นแรกซึ่งการซื้อเหรียญมันซื้อไม่ได้นะครับอันนี้มันซื้อไม่ได้ถ้าเราจะซื้อได้นะครับเราจะต้องมีในของบัญชี ต่างประเทศหรือว่าเราอยู่ในของต่างประเทศเนาะก็คืออยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้นะฮะ ตรงเพิ่มวิธีในการชำระเงินก็ยังเหมือนเดิมนะฮะก็คือเพิ่มไม่ได้ก็เราประมาณนี้นะวันนี้ก็มาชี้แจงเพียงแค่นี้ ส่วนในการโอนเหรียญหรือว่าย้ายเหรียญจากกระเป๋า Coinbase เข้าในกระเป๋าอื่นได้ไหมอันนี้โอนได้นะครับย้ายได้นะครับแล้วก็รับได้ด้วย อย่างเช่นว่าเราหาเหรียญคริปโตฟรีๆจากแอปพลิเคชันนะครับที่หาฟรีได้ก็สามารถทำการถอนเข้าในของกระเป๋า Coinbase นี้ได้ หรือเราจะทำการโอนเหรียญย้ายเหรียญจากกระเป๋า Coinbase นี้เข้าไปในกระเป๋า Bitkub Binance Satang Pro Biteza นะครับ Zipmex อะไรประมาณนี้เราก็สามารถ โอนจากCoinbase เข้าในของกระเป๋าต่างๆนี้ได้แต่ว่า มันก็จะมีจำนวนขั้นต่ำในการโอนด้วยนะครับเวลาที่เราจะโอนเราต้องดูว่าขั้นต่ำในการโอนมันเท่าไหร่นะครับ ว่ามันจะสามารถโอนได้ไหมนะฮะแต่ถ้ามันโอนไม่ได้เราอย่าเพิ่งโอนนะฮะเพราะว่าถ้าเราโอนแล้วเหรียญมันจะหายไปเลยนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราประมาณนี้เนาะซึ่งหลายๆคนเขาเข้าใจนะครับว่าทำไม เพิ่มวิธีในการชำระเงินไม่ได้เนื่องจากว่ามันก็มีเมนูในการเพิ่มแต่จริงๆในของตัวแอปพลิเคชันน่ะมันไม่มีนะครับ ซึ่งในของตัวแอป Coinbase อ่ะมันไม่มีนะครับ มันไม่มีเพิ่มวิธีในการชำระเงินนะฮะมันมีแค่การรับเหรียญส่งเหรียญหรือว่า รับเหรียญจากแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ที่หาฟรีมันก็แค่รับได้จากตรงนั้นเท่านั้นมันไม่สามารถทำการ เพิ่มในของธนาคารได้ก็คือถอนเงินเข้าธนาคารโอนผ่านในของธนาคารได้อันนี้มันยังไม่รองรับในของประเทศไทยนะครับ ก็เราประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ก็เราประมาณแค่นี้แล้วกันนะฮะส่วนเมนูต่างๆก็ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะยังเหมือนเดิมทุกอย่างในการซื้อขายในของกระเป๋า Coinbase นี้อันนี้ของอันนี้ยังไม่ใช่ในของตัวแอปซื้อขายถ้าจะเป็นในของตัวแอปซื้อขายมันจะเป็นในของอีกรูปหนึ่งก็ครับอีกรูปหนึ่งนะฮะก็น่าจะเป็นในของสีดำๆหรือว่าสี่เหลี่ยมนะฮะ ซึ่งในของตัววงกลมนี้ก็จะเป็นในของกระเป๋าเนาะซึ่งมันมีตั้งหลายแอปนะครับก็คือเป็นมันแตก ทีละย่อยทีละย่อยนะครับก็อันนี้ก็จะเข้าใจยากนิดนึงนะครับก็ให้ทุกคนไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองละกันวันนี้ผมก็เลยมาชี้แจงในของเลื่อน ว่าทำไมเพิ่มวิธีในการชำระเงินผ่านธนาคาร หรือว่าบัตรเดบิตหรือว่าเครดิตไม่ได้นะครับก็คือ คำตอบก็คือมันยังไม่รองรับในการชำระเงินในของการเพิ่มวิธีในการชำระเงินให้ต่างประเทศและในประเทศไทยนะครับ ก็มีแค่นี้ ส่วนถ้ามัน รองรับในการใช้บริการในของเพิ่มวิธีในการชำระเงินนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับและวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ